สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็อยู่ในช่อง TheLy นะฮะก็เนื่องจากว่า จะเลิกเล่นเกมลงช่องนะก็จะไปเน้นแนวเที่ยวแทนละกันเนาะก็ ช่วงนี้ก็ติดโควิดนี่ก็เลยไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ระหว่างที่ไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ จะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังละกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมฝนชอบตกตอนเย็นนะใกล้ๆเวลาเลิกงานหรือเวลากลับบ้านนะ ผมก็เลยสงสัยเหมือนกันก็เลยลองค้นหาข้อมูลดูแล้วก็รวบรวมมาทำเป็นคลิปนี้นะครับ ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะทำไมฝนถึงตก นั่นก็คือน้ำโดนความร้อนและระเหย เป็นไอน้ำขึ้นไปบนฟ้ากลายเป็นเมฆเกิดการควบแน่นกลายเป็นฝน แล้วก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นวัฏจักรการเกิดฝนนะฮะทีนี้กลับมาที่เรื่องหลักของเรา ว่าทำไมฝนถึงชอบตกตอนเลิกงานนะ ในฤดูฝน จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากเนื่องจาก อากาศที่ร้อน ไม่ว่าจะจากธรรมชาติแรงการใช้ไฟฟ้ารถยนต์แอร์ทั้งหมดทั้งมวล มีความร้อนยิ่งในกรุงเทพที่มีตึกหนาแน่น ก็ส่งความร้อนขึ้นไปเป็นจำนวนมาก เมื่อความร้อนสะสมมากๆจนถึงช่วงเย็นพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ความชื้นในรูปแบบไอร้อนค่อยๆถูกปล่อยออกมา เมื่อปะทะกับตัวแปรเช่นอากาศที่เย็นลมประจำฤดูฝนลมมรสุม ทำให้เกิดการยกตัวขึ้น ด้านบนกลายเป็นเมฆฝน ฝนจึงตกลงมาแน่นอนว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมเช่นพายุเข้าเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะฝนที่ชอบตกตอนเย็นมีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ฝนราชการชื่อนี้มาจาก ฝนที่มักตกทุกวันในเวลาเดียวกัน ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาที่ราชการเลิกงาน เลยได้ชื่อว่าฝนราชการ ก็สรุปง่ายๆนะฮะก็ ไอน้ำสะสมตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวัน เนื่องจากโดนแดดและความร้อน ให้สังเกตว่าช่วงกลางวันก่อนตอนเย็นในวันที่ฝนตกอากาศมักจะอบอ้าวเพราะไอน้ำในอากาศมีมาก แต่ฝนตกไม่ได้เพราะอากาศตอนกลางวันมันร้อนเกินไป ตอนเย็นอากาศเริ่มเย็นพร้อมที่จะให้ไอน้ำกลั่นตัว บวกกับไอน้ำอิ่มตัวถึงจุดวิกฤต ก็จะทำให้ฝนตกลงมาในตอนเย็นนะฮะ จริงๆหลักๆแล้วฝนจะตกอยู่สองช่วงคือเช้ากับเย็นแต่เช้าจะตกน้อยกว่าเพราะไม่มีไอน้ำสะสม ยกเว้นว่า วันที่มีเมฆมากหรือพายุเข้าอากาศเย็น รวมกับไอน้ำที่มีมากอยู่แล้ว นั่นก็คือความกดอากาศต่ำและความกดอากาศสูง ฝนจึงตกทั้งวันนั่นเองนะฮะ ก็ นี่ก็คือเหตุผลนะ ว่าทำไมฝนถึงชอบตกตอนเย็นๆนั่นเองนะ ก็ขอจบไปแค่นี้นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ไปแล้วฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป